ซื้อรถเงินสดไม่เคยเห็นรถลูกค้ามาจาก สิงคโปร์กันเลยทีเดียว แล้วก็เดินทางกลับบ้านที่จังหวัดอะไรนะครับ
พิษณุโลก
แล้วเดินทางมาไงครับ
รถตู้
คิดว่าเดินทางมาโดยรถทัวร์ <laughs> ก็คือมาจากสิงคโปร์กลับบ้านที่พิษณุโลก แล้วก็โอนเงินมาจองซื้อรถเงินสดโดยที่ไม่เห็นรถ
เดี๋ยวเรามาดูภาพบรรยากาศการออกรถกันนะคะ
ไป
ไป
นี่นะครับผมพาลูกค้ามาหาที่พัก อันนี้เป็นหอพักเป็นโรงแรมนะครับ ก็เดี๋ยวลงไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็ได้พาลูกค้าไป เช็คอินเข้าที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เดี๋ยวเราก็กำลังเดินทางกลับไปเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้านะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เรื่องค่าใช้จ่ายเดี๋ยววันนี้ลองถามลูกค้าดูนะครับว่าต้องเสียค่าใช้จ่ายหรือเปล่าเพราะว่าเราเป็นคนออกค่าที่พักให้ด้วยลูกค้าอุตส่าห์มาไกล ไม่รู้ว่าระหว่างทางลำบากแค่ไหน แต่พอมาปลายทางอยู่ที่เราลูกค้าต้องสบายที่สุดนะครับ <laughs> อ่ะโอเคก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ น่าจะประมาณ 10 โมงนัดกับลูกค้าไปแล้ว ก็คือลูกค้ามาไกลก็ได้นอนนานๆนะครับผมตื่นสายๆได้เลย ก็น่าจะมาสัก 10 โมง 11 โมงนะครับ ก็เดี๋ยวจะมารับลูกค้ากันแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ หน้ารถของลูกค้าได้เลยครับผม
Many hours later.
อันนี้ก็ Good Morning กันก่อนเลยเช้านี้เดี๋ยวเราไปรับลูกค้ากันที่เมื่อวานเราได้ไปเปิดห้อง ให้กับคุณลูกค้าได้พักผ่อนครับ อันนี้ก็เป็นเวลา 9 โมงกว่าๆนะครับเพราะนัดกับลูกค้าไว้ 10 โมงบรรยากาศก็อาจจะพูดคุยกับลูกค้าสักเล็กน้อยนะครับผมหรือไม่ก็เดี๋ยวมาคุยกันที่นี่ทีเดียวเลยนะครับก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงครับเดี๋ยวไปเจอกันเลยครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่คือคุณลูกค้าเดินทางมาจากที่ไหนครับ
จากจังหวัดพิษณุโลกครับ
แล้วเดิมทีนี่คือทำงานอยู่ที่ไหนยังไงครับ
ทำงานอยู่ประเทศสิงคโปร์ครับ
แล้วก็เห็นทางเราเนี่ยจากช่องทางไหนครับ
TikTok ด้วยแล้วก็ YouTube ด้วยครับ
เคยเห็นรถคันนี้ตัวจริงมาก่อนไหมครับ
ยังไม่เคยเห็นครับพอดูแล้วทางนี้ก็ส่งเป็นภาพไปให้ดูอีกทีหนึ่งดูแล้วก็ประทับใจรถสวยเซลล์ทุกคนให้การต้อนรับให้การปรึกษาที่ดีมาก
ครับ ที่เดินทางมาที่เนี้ยเดินทางมายังไงบ้างครับ
ผมมารถตู้มาที่หมอชิดแล้วก็นั่งจากหมอชิดมาที่
ครับ นะครับผม
นครปฐมแล้วก็มีเซลล์ไปรับไปบริการหาที่พักอาหารการกินอย่างดีเลยครับประทับใจมากตั้งแต่ขึ้นรถเลยครับ
ครับ ครับ <laughs> โอเคครับ แล้วก็วันนี้ก็คือนี่ซื้อเป็นเงินสดหรือเงินผ่อนยังไงครับ
ซื้อเป็นเงินสดครับ
มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมไหมครับ พวกค่าแวตค่าโอนพวกนี้ครับ
ไม่มีเลยครับจากที่คุยกันครั้งแรกเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นไม่มีเพิ่มเติมครับบริการเสริมอะไรต่างๆอีกเยอะแยะเลยประทับใจมากครับ
ครับ ครับ มีอะไรที่ว่าจะฝากถึงลูกค้าท่านถัดไปไหมครับ ที่ว่าจะกำลังหาซื้อรถอยู่อย่างเงี้ยครับ
ถ้าลูกค้าที่ต้องการซื้อรถนะครับให้มาดูที่นี่ที่แรกครับเพราะที่นี่บริการประทับใจแล้วก็รถก็สวยแล้วก็ราคาก็เหมาะสมกับตัวรถครับ
ครับ งั้นก็รบกวนคุณลูกค้าแค่นี้นะครับผม ลูกค้าออกรถไปแล้วก็ขออวยพรให้ลูกค้าโชคดีร่ำรวยนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ นะครับ ก็เดี๋ยวรอรถสไลด์กลับขึ้นไปเพราะว่าลูกค้ายังขับรถไม่ค่อยคล่องก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆด้วยนี่นะครับรถสไลด์เดินทางมาถึงแล้วนะครับผมก็เดินทางฝ่าพายุฝนอันแรงกล้าเข้ามาพอดีลูกค้าเนี่ยก็คือขับรถยังไม่คล่องนะครับเพราะว่าเป็นรถ D-Max Auto ลูกค้ายังไม่ค่อยคล่องแล้วก็อีกอย่างก็คือไม่ค่อยได้ขับรถมานาน เราก็เลยมีบริการจัดส่งรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวลูกค้าก็ขึ้นไปกับรถสไลด์